คะ
วันนี้เขียน เลข number 1 แล้วก็เขียนเลข number 2 กับ 3
อ๋อโอเค ช้าๆใจเย็นๆ ใจเย็นค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบ ช้าๆช้าๆช้า
ไปปิดประตูก่อน
ๆอ้าว โอเค มา ค่อยๆค่อยๆลากเส้นน้องเบลไม่ต้องรีบไม่มีใครเร่งค่อยๆรีบอ่ะเขียนต่อ
Tree คืออะไร
อ๋ออันนั้นคือ ม้าน้ำ
ว่าน้ำ
รู้จักเหรอ
Tree มานามานามานา เมียนะ
เดี๋ยวมันไอ้นี่ไป มันขยับเยอะไปอ่ะ โอเคละ ค่อยๆลากค่อยๆลากเส้น ช้าๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะ ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบ โอเค good ค่อยๆนะคะไม่ต้องรีบ ค่อยๆลากนะคะน้องเบล เติมรอยเส้น ค่ะตัวนี้ไม่สวยเลยเกินมามันอยู่นอกเส้นแล้ว ค่อยๆค่อยๆลากอยู่ให้อยู่ตรงเส้นน้องเบลให้ตามให้ตรงให้ตรงเส้นนะคะ ช้าๆค่ะน้องเบลไม่ต้องรีบ
ที่ยังช้าอยู่
โอเค
โอเคยังไม่หมด
พอก่อนไหม
เนี่ยยังไม่พอ
ยังไม่พออีกเหรอ
ยังไม่หมด
เขียนเยอะแล้วนะ จะเขียนอีกแล้วลูก ค่อยทำพรุ่งนี้ก็ได้
แล้วตอนนี้
จะทำวันนี้เหรอ
ไปจะไปเล่นพาร์ค
เออ พอก่อนไหม
ไม่
ไม่
ไปจะ
ค่อยๆลูกค่อยๆเขียนนะคะ เนี่ยอยู่นอกเส้นละค่อยๆเขียนเดี๋ยวผมปิดหน้าปิดตาโอ้ sorry
No, did not good.
ใช่ it's not good slowly slow down ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆค่อยๆลากเส้น ไม่ต้องรีบไม่ได้แข่งกับใคร
ยังไม่เหมือนนะตรงนี้ก็ตรงนี้คนนี้ตรงนี้
เบรกก่อนไหม
ยังไม่เบรก
อ๋อโอเค มือข้างนี้จับใช่จับหนังสือไว้ค่อยๆนะคะใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะ โอเค good good ช้าๆลากให้อยู่ในเส้น ใจเย็นๆไม่ต้องรีบเบล
ต้องรีบ
รีบทำไมไม่มีใครแข่งกับเวลาตั้งหน่อย ไม่ได้ไปแข่ง คัดลายมือแข่งจับความเร็ว เหนื่อยเลย
พี่ยังไม่เหนื่อย
จริงเหรอ
เบรก
อ๋อ เก่งค่ะแม่ไม่ได้เร่งนะเนี่ย
อะ
ช้าๆไม่ต้องรีบ เห็นไหมพอรีบแล้วจะอย่างเงี้ย จะไม่ตรงเส้น ต้องเบต้องช้าๆอือฮึ
ช้า
ตั้งใจมาก
ตั้งแต่เรียนเพราะว่าไปอยากไป เล่นพาร์ค
อ๋อเหรอ <laughs> เกี่ยวอะไรกับเล่นพาร์กอะคะ
ไม่ต้องไปพูดกับเขา
อ๋อเหรอ พ่อกลับ
แค่เด็กเล่นไงเด็กเล่น
พ่อกลับมาไว้ให้หวยพ่อดูนะ
อ่าฮะ
ช้าๆลูกช้าๆ ไว้แม่ซื้อให้อีกหนังสืออย่างเงี้ย น้องเบลชอบใช่ไหมคะ
อือฮึ
พอแล้วนะ
number two no number two
โอเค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 
ยังไม่เสร็จตอนนี้
อือฮึ อ๋อ
Yes.
โอเค ค่อยๆค่อยๆลากเส้นนะน้องเบล
โอเค เบเป็น number two ไง
อ่าฮะ
เราเส้นทำไม
โอ้เห็นไหม พอน้องเบลรีบเนี่ยมันก็จะเกินนะคะ
มันไม่เกณฑ์
มันไม่เส้น มันเบี้ยวน้องเบล ฮะเส้นมันจะเบี้ยวเห็นไหม
ทำไม
น้องเบลรีบน้องเบลเส้นมันไม่ตรงเห็นปะ
นี่คืออะไรเนี่ย
ฮะ octopus octopus
นี่คืออะไร ไม่เขียนถึงอาร์เฟอร์ได้ไหม
อ่ะมาเขียน number ไม่ใช่เหรอเขาให้เขียน number
ทำไม
octopus พอไหมวันนี้เขียนเยอะแล้วนะ
ยังไม่พอ
ยังไม่พอเหรอ
เดี๋ยวให้พ่อดู
ให้พอดูช้าๆใจเย็นช้าๆใจเย็นๆนะ
แล้ว ใจเย็นๆแล้ว
นี่เย็นแล้วนะ ค่อยๆลากตามเส้นมาเรื่อยๆ